รอชม TB โหดด้วยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขับคู่ได้นะครับผม ขับคู่ได้เบสนะครับ อันนี้โดยที่จะเอาไอ้ TB ตัวนี้เอาเสียงกลางนะครับ แล้วก็เสียงเบสเอาตัวนี้นะครับ ไม่รู้จะทำได้ไหมต้องรอดูนะครับผมเนาะ ว่าจะออกมาเสียงดีไหมหรือว่าเสียง ตุ๊บๆหรือยังไงนะครับผมประมาณนี้ครับผมนะ โอ้ อย่างสวยอย่างจ้าบเลยท่านผู้ชม ว้าว แจ่มๆครับผมนะ เอาตัวนี้นะครับผมใส่ประมาณเนี้ย นะครับ ใส่แบบนี้ทางนี้ดีกว่า แบบนี้นะครับ จะแจ่มๆเลย TB สายโหดกระบอกนะครับ โอเคครับผม